สามครั้ง ตบไหล่สามครั้ง ตบตักสามครั้งไอ้โทษโทษโทษ เออไม่เป็นไรขอบคุณมากที่ตบตบเพราะว่า ทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด สามครั้งชูมือเฮ้เฮ้ อ่าเราเก่งห้า อ่ะ ว่า คนนี้คนข้างหน้ามัวแต่ตอบ แต่ไม่ได้ยกเท่มามามาอาทางซ้ายบอกว่าแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกออ่ะส้มส้มเออ อ่ะ เมื่อกี้กินผลไม้ไปแล้วกินกินโรตีบ้างโรตีกินโรตีแอนโรตีตายไข่แล้วก็เตะตายนม โรตีแต่ละคน ก็มีตายไข่เฮ้ ผมเป็นทะเบียน น้ำก็ต้องเรียนทาง ที่คนดีนะที่คน พอดีเลยนะ โอ้โหเป๊ะเลย เอามาวางแล้ววางแล้ววางวางวางเลย วางแล้ว เอาเร็ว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  เอาเร็วเร็วเร็ว เอ่อลักษณะจะไปเอาเนี่ย เรา เราไปเหมือนผู้เฒ่าอ่ะ ไฟฟ้าได้ก็ฟ้าแต่อย่าไปฟ้าคนนี้คนหนึ่งคนนี้คนไม่ได้เพราะเพราะมีเขาเพราะมีเก้าอี้อยู่ตัวเดียวนะครับมีเก้าอี้แค่ตัวเดียว โดนโดนปั๊มเขาไม่ได้เดียงงเลย อ่ะเดี๋ยวหาเพื่อน เดี๋ยวพวกเรากลับไปนอนให้กลุ่มนี้มาเล่นนะ ต้องเน้นชุมชน โอเคได้แล้วปิดเป่าเข้ามา ยกมือขึ้นมากินจบ กิน ไหนตรงไหนว่างโอ้โห ว่างเดี๋ยวนี้ เพลงยังไม่ได้ขึ้นเลยทำท่าปิดเป่าก่อน กินจบ กินจบ จกจิงจกอ่ะจิงจิงจกจะจะจิงจิงจกจิงจิงจกจะจะจิงจิงจกจิงจกอ่ะจิงจิงจะจะจะจิงจิงจกจิงจิงจะจะจะจิงจิงจกจกจิง จิงจิงจกจะจะจิงจิงจก จิงจกอ่ะจิงจิงจกจะจะจิงจิงจก จิงจิง อาจารย์ทุกทุกคนแบบสากล ไทยนี่นะแบบไทยก็ไทยแล้วก็ไปแบบสากลสวัสดีทุกทุกคนแบบสากลแบบไทยไทยสวัสดี สวัสดีแบบไทยไทยแล้วก็ไปแบบสากลสวัสดีทุกเก้าสวัสดีแบบไทยไทยแล้วก็ไปแบบสากลสวัสดีทุกทุกคนแบบสากล อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า มีแต่ละคนคนถ้าหนึ่งใส่ถ้าหนึ่งใส่ไข่ประธานโทษท่าน ท่านไม่ได้เอาไข่มาเลยท่าน ไอ้คนทุกคน จับกลุ่มสี่คนแต่มันมีผู้ชายสี่ อ่า มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ ไหน ไหนอ่ะ อันนี้ไม่มีสิทธิ์ยก
เอ้ย ฟังหนึ่งง่ายสิ
น้อยออกเลย เอามามามาอ้าวโอ้เนาะ ไม่เราไม่เกี่ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  บางบางทีผิดกติกา ขอให้คนสองคนกอดกันไม่ใช่ตัวเองกอดลูกโป่งแตก จะลดลงลดลงเลยโยกไปโยกมา ไหลใส่กระโปงไปมา ไหลใส่กระโปงไปมา เอาหมอนมาด้วยเอาตรงเนี้ย เหลืออีกห้าสิบวินาทีก็ไวไง สามสิบวิครับ หมดเวลาครับหมดเวลา นะครับ อันเนี้ยผมมีประสบการณ์จากการที่ก่อนเนี่ยผมคุมวงดนตรี นะผมอยู่วงดนตรี ผมก็พยายามจะพูดเสมอกับหัวหน้าว่าเฮ้ย ดนตรีเนี่ยมันควรจะมีตำแหน่งทั้งสองคนนะ ก็คือหมายความว่าหาตัวแทนเอาไว้ เคยมือออร์แกนมือกีตาร์มือเบสมืออะไรเนี่ยไอ้พวกนี้กีตาร์บอร์ดเบสอะไรมันทนทนไม่ได้แต่คีย์บอร์ดพวกกลองพวกอะไรเนี่ย มันแทนกันไม่ได้มีความถนัดเฉพาะตัว ถ้าวันไหนเกิดไอ้คนนี้ป่วย เช่นมือกลอง
ลองถูกของปราชญ์ชาวบ้านแปลงสาย
บุรีแล้วก็สามร้อยยอด อ่าที่นี่เรามีโอกาสดีเพราะว่ามีโรงงานตั้งอยู่โรงงานเป็น ก็น้ำเป็นแผนหนึ่งของส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับเพราะโรงงานต้องใช้น้ำก็จะได้ประโยชน์จากน้ำไปด้วย ครับอ่า
ครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ หวังว่าวันนี้ทุกท่านจะนำความรู้ที่ได้ มาศึกษาดูงานเนี่ยกลับไป คิดจริง ทำจริง แล้วให้เห็นผลจริง นะครับ ก็ยังไงก็ต้องฝากทุกท่านด้วย ก็สุดท้ายนี้นะครับก็